ยิ้มแย้มแฟมิลี่
ยิ้มแย้ม
สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยมีเกมสนุกๆมาเล่นกันภายในครอบครัวอีกแล้วนะคะกิจกรรมนี้ชื่อว่าเป่ากระดาษทิชชู่ใครเป่ากระดาษทิชชู่ให้ติดกับตัวโต๊ะได้นานที่สุดคนนั้นชนะไปเลยเดี๋ยวเราจะจับเวลานะตอนนี้ ให้ทดลองดู
อ่ะพ่อวางจับโต๊ะไว้ให้
ตอนนี้ให้หนูยิ้มหนูแย้มใช้กระดาษทิชชู่ที่ใช้ในห้องน้ำได้มันชิ้นเล็ก ใครจะทำก่อนคะหนูแย้มนี่เป็นกระดาษทิชชู่แผ่นเล็ก
นี่เวลา
นะ
พ่อจะนับนะ1 2เริ่ม
ไม่
1 วิ
ดู
<laughs> 50
เนี่ยดูแม่ปุ๋ยนะ
เดี๋ยว อ่ะ1 2เริ่ม
นี่
เฮ้ย
เห็นไหม
2วิก่อนค่อยๆเป่า
ค่อยๆใช่ค่ะค่อยๆเป่าเราต้องค่อยๆเป่า
เอานะ 1 2เริ่ม
<laughs> ไม่มีพลังพอ
งั้นถ้า ยังเบ่งมันเป็นสองชิ้นแหละอาจจะมีพลังเพิ่มก็ได้นะ
อ๋อ โอเคได
แล้วอย่าเป่าหนูแย้มต้องเป่าเชิดๆขึ้นมานิดนึงลูก
้ ชัดๆเครื่อง
เดี๋ยวก็โว้ว
ว้าวอันนั้นเป่าปลิวละ
เอา1 2เริ่ม
อันนี้แม่ปุ๋ยนะ
1 2เริ่ม
นี
2 วิได้เต็มที่
่ พอบอมพอบอมพอบอม ต้องใช้ตรงนี้ค่ะอันนี้
มา 1 2เฮ้ยรู้
เห็นไหมเราต้องเป่าแบบตรงๆค่ะเพื่อเหมือนดันมันอะ
ละ 1 2
โหพอบอมนานมาก พอบอมนานมาก โหไม่จับอะไรนะเร็ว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 
ตายยิ้มมาก
ยิ้ม
โอเคหนูยิ้มกับหนูแย้มด้วยกันได้เลยให้ฝึกก่อนก็ได้ค่ะ
ยิ้มค่อยๆเบาๆลูก
เมื่อกี้ทำได้แล้ว
โอ้ยยิ้ม
เฮ้ยยิ้มทำได้
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้ามันจับไปแล้วให้ยิ้มหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิ้มยิ้มทำได้ยิ้มทำได้เย้
ทำยังไง
ต้องเอามือไขว้หลังเลยนะ
1 2 เริ่ม
ปล่อยมือไขว้หลังเลยนะ เอามือไขว้หลังเลย นี
2 วิ
่ เอาดูหนูยิ้มนะ ยิ้มต้องเอามือไขว้หลังเลยนะ
1 2เริ่ม เอาปล่อยเร็วเกิน
ไม่ค่อยค่ะไม่
ปล่อยเร็วเกิน
1 2เริ่ม ยิ้
เนี่ย
มต้องเป่าเบาๆ1 2หูยิ้ม
เอามือนะมือไขว้หลังนะถ้าใครปล่อยแล้วต้องเอามือไขว้หลังเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้จับนะมือไขว้หลังนะหนูแย้มหนูแย้มหนูแย้ม
อ่ะ 1 2 เริ่ม โอ้หนูแย้มได้3วิเลย
ใช่ สุดยอดเลยยิ้มเอามือไขว้หลังนะ
อ่ะหนูยิ้มหนูยิ้ม 1 2เริ่ม
โอ้
หนูยิ้มเป่าแรงเกินนี่เป่าก่อนอย่างนี้
หนูยิ้มเป่า
แล้วก็ค่อยๆเดี๋ยวแล้วค่อย
แม่ปุ๋ยจะใครขอหนูยิ้มขอหนูยิ้มใกล้ๆนะ
ปล่อย 1 2เริ่ม
โอ้โหเฮ้ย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 
โห 3วิเกือบ4วิเลย
ขอยังบ้าง
เป่าเบาๆก่อนแล้วค่อยเอามือออกค้างไว้1 2เริ่ม
เอามือหนีนะมือนี้นะ
เฮ้อ3วิเหมือนกัน3วินิดๆยิ้ม1 2เริ่ม
โอ้ยแต่ละคนเอามือหนีเห็นไหมเอามือโอ้ยหนูยิ้มนานมาก
5วิ อ่ะหนูแย้มอย่าให้มันตก
หนึ่ง
เดี๋ยวกันสิ1 2เริ่ม เฮ้ย4 วิโอ
อ่ะดูหนู้ยิ้มเทคนิค
1 2 1 2เริ่ม
เอามือไขว้หลังเลยนะมือไขว้หลังเลยนะ
หู4 วิ
ขอแย้มขอแย้มขอแย้ม
หนูยิ้มเทคนิคคืออะไรหรอ
เย็บ1 2 เริ่ม
พลังปอดพลังปากเลยนะ
ว้าวดูเยอะดิตกเอาใหม่1 2เริ่ม
มือไม่จับเห็นไหมมือไม่จับโอ้
4 วิกว่าเลย
เย้
อ่ะ1 พร้อมกัน 1 2เริ่ม4
อ่ะสองคนนะ
วิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย4 วิพ่อแบบนับได้อยู่
หนูแย้มยังไม่นิ่งเนาะของหนูยิ้มนิ่งเลย
4 ลมเข้าไปเยอะๆ
โอ้ยดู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 
2 3
แล้วถ้าเราผิวปากสิมันล่ะ
แม่ปุ๋ยเดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะจะแข่งกับพ่อบอม เตรียมตัวนะ
ยังไง1 2
2 3พ่อบอมเก่งอ่ะพ่อบอมอยู่นานเลยเอาไว้เอาไว้เอาไว้2
1 2 3
ปลิวสละ เตรียมตัว1 2
พอแล้วไม่ไหวแล้ว ปวด คางมาแล้ว
ปวดกรามจริงๆด้วยนี่ คือใครอยากเล่นก็ไปเล่นได้นะคะเป็นวิธีการเหมือนว่า บริหารปากเนาะแล้วก็แบบช่วยบริหารปอดด้วยนะคะ เตรียมตัวนะ เริ่ม นานจริงหนูแย้ม ไปนู่นแล้วใครอยากเล่นก็ไปหาเข้าไปลองทำเล่นที่บ้านได้นะคะงั้นสำหรับคลิปนี้นะหนูยิ้มหนูแย้มบ๊ายบายเพื่อนๆกันแล้วบ๊ายบาย